สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ TCG PlayGround นะครับ Channel การ์ดเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม EP นี้ก็เป็นคุยเฟื่องเรื่องการ์ดนะฮะ EP 2 ติวเข้มระบบเทนเซกันดีกว่านะครับผม หลังจากที่ SD 55 นะฮะ ออกมาวางขายเนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้เล่นบ้างแล้วนะครับผม ชิง หลายๆคนบอกว่ามันเก่ง หลายๆคนบอกว่ามันอ่อน มันกากมากพี่ แล้วก็หลายๆคนรู้สึกว่ามันเล่นยาก ผมยืนยันว่ามันเก่งอะแต่ผมก็ยืนยันด้วยเหมือนกันว่ามันเล่นยาก เพราะต่อให้ pro player มานั่งเล่นอะแม่งยังบอกเลยว่าไอ้เหี้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย แต่พอเริ่มจะจับทางมันได้นะ มันเป็นการเล่นที่สนุกมากเลยนะคุณ เราต้องมีสติก่อน มันสนุกมากเว้ย แต่มันก็วุ่นวายมากเหมือนกัน คนที่เพิ่งมาเล่น BS ยุ่นอะที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะแล้วมาเริ่มจาก SD 55 เลยอะบอกเลยเว้ย แม่งไม่มีใครอยากเล่นนะ Battle ไอ้เหี้ยทำไมมันเล่นยากการ์ดส้นตีนเลยเนี่ยทำไมมันเล่นยากจัง มีพลิกไปพลิกมาด้วย แต่สำหรับคนแก่ที่ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปมันก่อนว่าเล่นมันตั้งแต่ The Magic the Gathering เงี้ยไอระบบการ flip เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ เงื่อนไขการ flip ก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างจะปรับตัวได้เร็วนะฮะเพราะว่ามีภูมิต้านทานอยู่แล้วเนาะอย่างนี้ดีกว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่นะเรื่องใหม่ในยุคที่มีโลกใหม่ เราก็ต้องปรับตัวนะฮะให้เข้ากับยุคสมัยเนาะโอเคอ่ะเทนเซไม่จำเป็นต้องเป็นสปิริตกลับด้านเป็นสปิริต เป็น Nexus ที่กลับด้านเป็นสปิริตก็ได้ อย่างเงี้ยก็กลับไปกลับมาทำตามเงื่อนไข เสีย life refill ถูกทำลายว่าไป สปิริตแดงโจมตีเงื่อนไขสั้นๆเท่านี้เอาแค่นี้ก่อนมันยังไม่มีอะไรมากเมื่อเทนเซเอฟเฟกเมื่อเทนเซไม่นับเป็นเอฟเฟกเมื่ออัญเชิญโอเคป่ะตามนั้น เพราะฉะนั้นไอ้พวกเอฟเฟกห้ามเมื่ออัญเชิญเงี้ยก็ใช้ไม่ได้อันนี้ ใช้ตรรกะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็คือท่านเข้าของเทนเซ ก็ขอไม่อารัมภบทเกี่ยวกับเทนเซเนาะเพราะว่า ทำไปแล้วในไลฟ์ที่แล้วนะทุกอย่างแม่ง 80% อยู่ในไลฟ์ที่แล้วหมด จริงๆแล้วไลฟ์เนี้ยสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ 20% ที่เหลือคืออัปเดตระบบเทนเซเว้ยสรุปมาง่ายๆครับระบบเทนเซ6ข้อสั้นๆที่ควรรู้เทนเซนะครับผม เทนเซมาแล้วฮะนับเป็นการ์ดเดิม นะครับผม หากเป็นสปิริตที่กำลังสู้อยู่ ก็ทำการต่อสู้ต่อถ้า Brave อยู่อันนี้ ruling ออกมา QA ออกมายังไม่ชัวร์ แต่ผมสรุปให้ผมขอสรุปตามตรรกะผมก็คือถ้ามันยังเข้าเงื่อนไข Brave อยู่เช่นกับ Brave spirit cost 4ขึ้นไปอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ ก็ Brave ก็อยู่ต่อได้ไม่ต้องหลุด เหมือนอารมณ์เหมือน change อ่ะมันก็คือตัวเดิมอยู่แหละ เอาว่า มันคือ change ที่ผสมตัวเดิมอ่ะ เอาว่าเทนเซมาถ้าสู้อยู่สู้ต่อถ้า Brave อยู่เข้าเงื่อนไข Brave ต่อเอาเงี้ยจำง่ายๆก่อนเดี๋ยวรอ QA ที่ชัดเจนออกมาแล้วก็ในขณะที่กำลังทำเทนเซอ่ะเราจะกำหนด call ใหม่ไม่ได้เช่น ตัวเนี้ย มี call 3 เมตรให้สีฟ้าดีกว่า ให้สีฟ้า อ่ะ call 3 เมตร ตีจัว ทำอะไรไม่รู้อะเข้า life เอาว่าเข้า life เอา soul core เข้ามา ผมมี call ใน reserve ผมมี call ใน reserve 3 เมตร เห็นปะ ตีเข้า life ดึง soul core กลับ ทำการเทนเซ เทนเซมารูปแบบเดิมนะครับ call อ่ะ ไม่เปลี่ยนนะมันเพิ่มแค่ soul core มา เนี่ย จะไม่มีแบบลงใหม่ อย่างนี้ไม่ใช่นะ ใบเดิมในร่างใหม่ สรุปงี้อ่ะไม่รู้เข้าใจไหมอ่ะ ว่ากำหนด call เพิ่มไม่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับผม ไออันเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจน อย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยแน่นอน Nexus เมื่อสปิริตแดงตี เอา call หนึ่งเทนเซแล้ว call 1 เมตรมาวางอย่างเงี้ยชัวร์ มาได้แค่เลเวล1ไม่สามารถอุ้ม call มาแล้วแบบให้เป็นเลเวล2เพื่อไม่รับเทคได้อย่างเงี้ยไม่ได้ จริงๆแล้วอยู่อย่างเงี้ยเลยรอ2 เมตรสปิริตแดงตีปุ๊บพลิกด้านเลยครับ แล้วก็เอา call 1 เมตรตามเงื่อนไข อย่างเงี้ยอยู่เลเวล2ได้ชัวร์ safe ที่สุด หลายๆคนซึ่งรวมถึงทีมงานเองด้วยในขณะที่เล่นก็ยังคิดว่าสามารถหิ้ว call มาได้เมื่อเปลี่ยนร่างเราก็ เล่นกันไปตามสัญชาตญาณนะเล่นกันไปตามความเคยชินอย่างเงี้ยก็อุ้ม call มา เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะโกงไปนิดนึงเนาะแบบโอ้โหช็อตหลอกแดกมันจะเยอะมากอะอันนี้อ่ะ อันนี้ข้อนี้สำคัญอันนี้สำคัญมากใครอยากจดข้อนี้ ruling อ่ะก็คือออกมาแล้วแหละอันนี้แล้วค่อนข้างชัดเจนและการที่หลายๆคนเล่นผิดอ่ะมันทำให้รูปแบบเกมเปลี่ยนโคตรๆในเทนเซในหนึ่งเหตุการณ์นะฮะในหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ความสามารถเทนเซทำงานเนี่ย เราเลือกให้ความสามารถเทนเซทำงานได้แค่ใบเดียวเท่านั้นงงว่าเอาง่ายๆ ง่ายที่สุดเลย อ่ะ ขอสปอตไลท์ให้โคโนดากอน2ตัว โอเคอ่ะ หนึ่งเหตุการณ์ทำให้เทนเซทำงานได้ครั้งเดียวทุกคนรู้ว่า โคโนดากอนเทนเซเมื่อฝ่ายตรงข้ามเสีย life อันเนี้ยเห็นชัดๆผมเอาสักตัวตีเลย จั่วหนึ่งจั่วเสร็จปุ๊บตีเข้า life เชื่อว่ามีหลายคนถามเข้า life ครับเทนเซครับ เทนเซครับ no ผิด ผิดผิด ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะไม่ได้ เนี่ยคือหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์คืออะไรเมื่อเสีย life เงื่อนไขเดียวกัน เพราะนั้น เสีย life เราเลือกให้เทนเซเมื่อเสีย life อ่ะทำงานได้แค่ใบเดียวในการเสีย life นั้นน่ะสมมุติอันนี้เป็นใบอะไรก็ได้ที่เป็นเทคเสีย life ด้วยอย่างเงี้ย สมมุตินะสมมุติ จะตีเข้า life จะพลิกด้านอย่างเงี้ยไม่ได้โอเคป่ะ จะเลือกพลิกใบหนึ่งใบนี้หรือพลิกใบนี้ มันจะไม่ epic แบบโอ้โหเนี่ยตีครับเข้า life สึบ ยิงแกนวอล์ก2ใบมึงบ้าไปแล้ว นะฮะไม่นะอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะอ่ะโอเค ชัวร์ เคลียร์นะข้อนี้ ใครเล่นผิดช่วงนี้ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นช่วงลองผิดลองถูกคุณมีเวลาลองผิดลองถูกเรื่อยๆจนกว่าโควิดแม่งจะหายอ่ะไม่มีใครว่าคุณหรอก ซึ่งคนที่เล่นผิดก็อาจจะเป็นผมเองด้วยแต่ว่าอันนี้ผมค่อนข้างจะอัปเดต ruling มาแล้วก็พอจะเชื่อได้บ้างสัก 60-70% เนาะอ่ะ ข้อ4เขาโซนมีคอ6เมตรเทนเซไม่ได้อ่ะจบจำแค่นี้ อ่ะเขาคืออะไรเขาได้เมื่อไหร่เขาโซนจะอยู่บน deck โอเค เนี่ย deck แล้วมันจะมีโซนใหม่มาอย่างที่คิงบอก คือตรงเนี้ยจะเป็นเขาโซน เขาจะเพิ่มเมื่อมีการเทนเซ ชิง ตัวหนึ่งเทนเซ เทนเซมาสภาพเดิมอ่ะ เนี่ยได้เขาได้คอ1เม็ดเนี่ยคือเขา1แล้วเทคเขาอะไรช่างแม่งแล้วแต่เทคจะเขียน อ้างอิงก็คืออ้างอิงเขาตรงนี้จบ คือตอนนี้มันเหมือนจะมี counter card อะที่เอาไว้แบบ มาลองอะแล้วมันเขียนว่าเป็นเขาเลยอะเป็นตรงนี้เป็นเขาโซน ยังไม่ออกมาใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำตามนิสัยแบบไทยๆของเราเราก็ไม่มีอะไรเราก็เอาไว้ฝูมาวาง ก็ว่าไป เขาโซน ก็อย่าเลือก sleeve ที่มันฉูดฉาดอะก็เอา sleeve ที่มันมองเห็นง่ายๆเดี๋ยวจะงงก็ก่อนเนี่ยก็ทำลองดู manage เอาผมก็ตามนั้นเนี่ย1เขา เทนเซอีก2เขา3เขาเนี่ยสมมติเทนเซแม่งมาเนี่ย3เขาคนนี้ตียิง2 life อย่างเงี้ยอ่ะโอเคนี่คือเขา3แต่ถ้าตรงเนี้ยมี6แล้วอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย เขา6เมตรใช่ป่ะอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าคุณเห็นเขาฝ่ายตรงข้ามมี6อ่ะเขาเทนเซไม่ได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นคอในเขาโซนแน่นอนว่าจะต้องมีการเอาออกไม่เอาออกก็ต้องมีการขยายแต่เชื่อผมเหอะแม่งเอาออกมายังไงเอาออกมาวาง มันต้องมีเว้ยมันต้องมีการเอาคอจากเขาโซนมาวางแน่นอน คำถามแม่ง คำถามนี้ยากนะเนี่ยในขณะที่ระบบแม่งยังไม่ค่อยเป็นใจ อันนี้ ruling อันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นตามความเข้าใจผมอะคือ stat ไม่น่าค้างพลิกด้านแล้วอะน่าจะหายหมดถ้าใช้ความเข้าใจแบบการ์ดใหม่ในใบเดิมอะก็น่าจะใช้คำว่าน่าจะแล้วกันไม่อยาก firm ว่ะช่วงนี้อะไรที่ firm ได้เราบอก firm นะอะไรที่ไม่ firm ผมบอกเลยว่าผมไม่ firm แต่ผมว่า stat ไม่น่าค้าง ประมาณนี้ เนาะ เทนเซการ์ดเมื่อออกจากสนามกลับเข้าระบายเทนเซการ์ดเมื่อออกจากสนามกลับสู่สภาพเดิม เนี่ยคนเนี้ยโดนยิงอ่ะตกมาก็เป็นใบนี้ จบ เวลาขุดในหลุมเขาขุดเขาก็ดูตรงนี้ นั่นแหละ เข้าใจง่ายๆ ข้อนี้ไม่ยากอันนี้เป็นเรื่องน่ารู้คำถามต่อมา โคลิโดน advance ทับ โดน advance ทับ ด้านนี้เดียวด้านเทนเซเนี่ย โดน advance ทับ เหมือนเราจะเถียงกันแล้วใช่ไหมมาว่าโดน advance ทับวันนี้มีเหมือนมี ruling สรุปมาแล้วว่า ไม่พลิกด้านกลับ ไม่พลิกด้านกลับ โอเคอ่ะ จริง ก็หมายความว่าคนเดียวก็จะเป็นไส้ต่อแต่พอตกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็กลับสู่สภาพเดิม อันนี้ชัวร์ป่ะว่าอ้างอิงมาร์คอันนี้ชัวร์ใช่ไหมว่าอ้างอิงจาก QA ข้อที่13 14อันนี้ชัวร์เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยการไลฟ์เนี่ยก็คือเราต้องมานั่งอ้างอิงกันนะผมว่าเราจะมีคนที่อ่าน QA ออกนะฮะก็มาแชร์ได้นะเถียงได้นะเถียงได้ผมไม่ได้บอกว่าคำพูดผมถูก 100% นะผมไม่ใช่จัดนะผมเป็น player แล้วผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบริษัททั้งสิ้นนะครับผม อ้างอิงจาก QA ข้อที่30คือมาร์คบอกว่าถ้าผลลบพลังครอบคลุมทั้ง turn ก็คือลบค้างโอเครับทราบตามนั้นจาก Official โอเคครับขอบคุณมากมาร์คลบพลังถ้าส่งผลทั้ง turn โดนก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อแรก การ์ดใหม่ใบเดิม โดนลบพลังถ้าลบทั้ง turn โดนโอเค เทนเซมากำหนด call ไม่ได้ครับผม แล้วก็ในหนึ่งเหตุการณ์เกิดเทนเซได้แค่ใบเดียว แล้วก็ข้อต่อมาข้อที่1 2 3 4ข้อที่4เขาโซน ถ้ามี6เมตร เทนเซไม่ได้6ยังวะ6เมตรเทนเซไม่ได้เทนเซการ์ดเมื่อออกจากสนามแล้วกลับสู่สภาพเดิมโอเค แล้วข้อสุดท้ายเทนเซโดน advance จะยังไม่พลิกด้านกลับนะครับ ยังเป็นไส้ในสภาพนั้นอยู่เอาเงื่อนไข ทีนี้เวลาลงเทนเซผมไม่รู้นะว่าคุณเล่นกันยังไงเราจะไม่พูดถึงการใช้6 copy นะ เราจะพูดถึงการใช้ list card เหมือนเดิมทีเนี้ยมีของละ กูเพลินละ นี่คือโคโน่ เห็นปะ ถ้าเป็นเวลาผมเล่นน่ะ ผมจะใส่เนี่ย3ใบใน deck เลย ผมจะไม่ใช้คำว่าแล้วแต่ชอบนะ บางคนแม่งก็แบบ ว่า ใส่อันเนี้ย1ใบ แล้วก็2ใบอยู่ข้างนอก อ่ะ อย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ทำ เพราะเวลาตรวจ list deck หรือว่าเวลาการ์ดมันออกมามากกว่า1ใบอ่ะ มันสร้างความสับสนเว้ย คือจะอยู่อย่างเงี้ยก็คือให้มันนั่งเล็งกันไปเลย ตรงนี้อยู่3ใบ อย่างเงี้ยแน่นอน การใส่เทนเซการ์ดพอดีไม่ค่อยสันทัดเรื่องการติ๊ก ผมสามารถปริ้นด้านแรกใส่ไปใน deck จริงอยู่นอก deck แล้วเทนเซไม่สมควรครับ ไม่ทำดีกว่าเนาะ กับการปริ้นการ์ด อีกด้านหนึ่งผมไม่แนะนำไม่ทำ ไม่ควรทำไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งด้วยนะฮะ ขอตรงนี้เลย อันนี้ขอไว้เลยตรงนี้ไม่ต้องอิง QA ที่ไหนอะ ไม่แนะนำครับ อย่างที่บอกความหนาการมีผลใช่นั่นก็เป็นประเด็นหนึ่ง อ่าฮะ แนะนำซื้อ6 copy มีตังก็ทำครับมีตังก็ทำแต่เรา จะไม่พูดถึงการ ซื้อการ์ดโดย ไม่ใช่เหตุนะฮะ แต่ใครมีก็ไม่ว่ากันนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมแอดซันโซคนดีคนเดิมทุกๆคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe TCG PlayGround ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเพจนะฮะ TCG PlayGround ของเรานะฮะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามมาอยู่แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะฮะขอบคุณที่เป็นกำลังใจพวกเรามาโดยตลอดครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ทางช่องของเรานะฮะหรือทางเพจของเราทำคอนเทนต์อะไรนะฮะเกี่ยวกับการ์ดอะไรนะอยากดูรูปแบบการเล่นแบบไหนนะครับผมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับหรือ inbox มาบอกได้ ถ้ามี resource อย่างที่เคยบอกไปในทุกๆคลิปว่าถ้ามีทรัพยากรที่จะมาเล่นให้ดูหรือมาสอนได้เราก็จะทำเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมอยากเล่นการ์ดนะครับทุกคนอยากเล่นการ์ดหมดนะครับก็เจอกันใน Discord แล้วกันฮะโอเคขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ